สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือน เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับก็ฝากไว้สำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ประจำตัวของคุณได้เป็นไพ่อัศวินถือดาบอัศวินถือดาบคือราศีธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับบางคนอาจจะคบอาจจะดูอาจจะดิวอยู่กับคนราศีธาตุลมได้เช่นกันราศีธาตุอื่นได้นะครับแต่อาจจะน้อยกว่าราศีธาตุลมก็ได้เช่นกันเนาะอาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกอึดอัดเล็กๆความใช้ความอดทนความพยายามการมุ่ง ทะยานไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่เราอยากจะไปอยากจะเป็นอยากจะมีอยากจะได้กับในเรื่องของความสัมพันธ์ถูกไหมครับบางครั้งเราอาจจะใจร้อนนิดนึงกับในเรื่องของความคิดสิ่งต่างๆเพราะว่าอะไรครับอัศวินถือดาบเนี่ยตามจริงไม่ใช่ใจร้อนแต่บุ่มบามอะนิดนึงเพราะว่าเป็นธาตุลมใช่ไหมครับก็อาจจะค่อนข้างดูเหมือนแบบเอ่อติดในเรื่องของความเป็นอีโก้ตัวตนนิดนึงอ่ะมันเลยอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดแรงปะทะนะครับเพราะว่าไพ่ข้างๆขึ้นมาเป็นไพ่ห้าดาบแต่ อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่ประเด็นหรอกนะครับประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าตัวเราเองอาจจะต้องพยายามควบคุมสถานการณ์มีไพ่ The Justice เกิดขึ้น Justice เนี่ยแปลว่าตัวเราเองต้องพยายามควบคุมตัวเองหรือ balance สมดุลในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆให้มากกว่านี้ เพราะว่าตัวเราเองอาจจะยังมี passion นะครับมีไพ่หนึ่งไม้หนึ่งไม้คือ passion ความรู้สึกสิ่งต่างๆที่เราอาจจะต้องให้เวลากับมันมากกว่านี้หรือว่าเราอาจจะต้องพยายามค่อยๆดูกันไปกับในเรื่องของความสัมพันธ์มีไพ่ใบนี้เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญคือตัวเราเองอ่ะกำลังจะได้โอกาสสิ่งต่างๆที่เรากำลังรอคอยอยู่ไพ่สองไม้นะครับใครกำลังรอคอยความชัดเจนกำลังรอคอยในเรื่องของการ take action หรือว่าความรักความสัมพันธ์ที่อยากจะพัฒนาต่อยอดนะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากกว่านี้หนึ่งไม้เนี่ยแปลว่าตัวเราเองอาจจะมีการคิดการพูดการตัดสินใจสิ่งต่างๆมากขึ้นให้เราพยายามเติมเต็มความรู้สึกสิ่งต่างๆให้มากขึ้นด้วยนะครับตามไปด้วยแล้วเราจะได้รับโอกาสสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆนะครับมี passion มากขึ้นในเรื่องของความรู้สึกการมี passion ของเรามันจะทำให้เราอะนะครับไปสู่ความสำเร็จได้อย่างที่เราต้องการและใจปรารถนาตราบใดที่เรายังไม่หมดไฟเราก็จะยังมีโอกาสและมีความหวังถูกไหมครับแต่ในความหวังนั้นเราก็ต้องมีจังหวะมีโอกาสนะเคยได้ยินไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยคนเราเนี่ยเกิดมาพร้อมกันเหมือนกันแต่บางทีแล้วโอกาสน่ะมันไม่เหมือนกัน นะครับ บางคนเนี่ยทำแทบตายแต่แต่ไม่มีโอกาสได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่บางคนเนี่ยนะครับอยู่เฉยๆบางทีโอกาสมันก็วิ่งเข้าหาได้ นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าคนนั้นเขามีดวงที่ดี บางคนอาจจะเป็นดวงที่ดี บางคนอาจจะเป็นดวงที่อาจจะ ไม่จะไม่เชิงว่าไม่ดีก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แต่แค่ว่าดวงมันอาจจะมีตำหนิบ้าง มันอาจต้องให้เวลาต้องใช้เวลาบ้างอะไรแบบนี้เป็นต้น ในพื้นดวงชะตาของแต่ละคนเนี่ยมันจะบอกบุญกรรมของสิ่งต่างๆของเราได้ แผนที่ ในเรื่องของ horasat นะครับ horasat ไทยเนี่ย horasat ไทยที่เป็นวงจักรราศีเนี่ยนั่นน่ะคือเขาเรียกว่าแผนที่กรรมของคนนะครับ แต่ส่วนไพ่ที่ออกมาเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเหมือน แผนที่จรของคุณที่จะเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้ก็อย่างที่บอกแหละว่าระมัดระวังเรื่องของการมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์บ้างนะครับในช่วงนี้ได้เพราะดาวอังคารจากกุมกับดาวเสาร์นะครับอยู่ในราศีกุมเนาะอาจจะมีโอกาสของการที่มีปัญหาความไม่เข้าใจความอึดอัดความรู้สึกในเรื่องของอ่าสิ่งต่างๆบางคนอาจจะ รอคอยแล้วจนแบบมีความรู้สึกแบบความอดทนมันมันเหลือน้อยเต็มทนแล้วอะถูกไหมมันก็เลยอาจจะทำให้เกิดปัญหาตรงนั้นได้อะไรประมาณนี้ดีนะครับไพ่ไม่ได้ขึ้นไพ่จบไพ่ไพ่จบอะอืมเพราะว่าโอกาสจริงๆในทาง horasat ไทยอะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนี่ยมีโอกาสที่จะจบความสัมพันธ์ได้เพราะว่า ดาวอังคารกับดาวเสาร์เนี่ยเบียดกันอยู่ในนะครับมันคือดาวแห่งการแบบอึดอัดความทะเลาะความทุกข์ทรมานเนี่ยมันอาจจะกำลังมีโอกาสแนวโน้มของการสิ้นสุดตรงนั้นก็ได้ถ้ามองในแง่ดีเพราะมันมีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้นใหม่จากไพ่หนึ่งไม้นะครับแล้วก็เด็กถือถ้วย การที่คนจะอดทนและอยู่รอดต่อไปได้เนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้ความอดทนความพยายามการต้องมี passion บอกแล้วว่าถ้าเรายังไม่หมด passion เราจะยังคงไปต่อได้นะครับแต่ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราต้องให้เวลานะครับสองไม้หมายถึงการรอคอยเจ็ดเหรียญหมายถึงการที่เราจะได้รับโอกาสเหล่านั้นก็ต้องให้เวลาแต่ถ้าเราแบบ ใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกในเรื่องของสิ่งต่างๆมากจนเกินไปเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาในระยะสั้นหรือมีความอึดอัดใจในระยะสั้นนี้ก็อาจจะต้องให้เวลากันและกันมากขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งบางคนอาจจะบอกว่าให้เวลามานานเกินไปแล้วนะครับโอ้ก็อันนี้อันตรายนะครับสำหรับใครที่คิดว่าคุณให้โอกาสมานานแล้วมันก็อาจจะถึงณจุดเวลาที่อาจจะ เขาเรียกว่าอะไร expire ของความรักแล้วก็ได้เช่นกันถ้าคุณบอกว่าคุณให้เวลาเขามานานแล้วแต่ถ้าคุณยังให้เวลาได้อีกนั่นแปลว่าความรักของคุณก็มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีตอนนี้โคจรอยู่ในเรือนกัมมะหรือเรือนกลางฟ้าของคุณ เป็นตำแหน่งราชาโชค ยังถือว่าเป็นตำแหน่งที่ให้คุณกับลัคนามาก เพราะอยู่ในเรือนเกณฑ์ด้วย แต่ดาวพฤหัสบดีดวงนี้กำลังจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนต่อไป เสน่ห์เมตตามาเต็มนะ ดังนั้นคุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจ ยังมีความรู้สึกดีๆที่จะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริม ถึงแม้ดาวพฤหัสบดีดวงนี้จะไม่ได้ตำแหน่งอะไรในใน ในทาง horasat แต่ตามจริงได้เป็นพระธาตุของตน เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นธาตุดินนะครับ โคจรเข้าสู่ราศีพฤษภธาตุดินอยู่ในเรือนลาภะเนี่ย แปลว่าตำแหน่งของดาวพฤหัสบดีเนี่ยให้คุณอนันต์กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎอย่างเต็มที่ มีโชค มีลาภไม่พอ มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวัง มีเสน่ห์เมตตาค่อนข้างเยอะ ประมาณนี้ ดังนั้นลองมองโลกในแง่ดีให้มากขึ้นนะครับ แล้วลองปรับปรุงในเรื่องของความคิด mindset ของเราใหม่ซะ เพราะถ้าเกิดเรายังยึดติดอยู่กับความรู้สึกเดิมๆ การใช้อารมณ์นะครับ เหมือนเดิมๆ มันอาจจะยังทำให้เรากับเขามีความเข้าใจในเรื่องของบริบทที่ต่างกัน แต่ถ้าเราพยายามมองบริบทที่ต่างมุมมอง ความคิด แล้วหันกลับมาโฟกัสตัวเองให้มากขึ้นกว่านี้ เก้าถ้วย ไม่ได้แปลว่าเราต้องเลิกติดต่อหรือเลิกคุยกับเขา แต่แปลว่าให้เราหันมาใส่ใจกับเรามากขึ้น ลดนะครับ การที่จะไป เขาเรียกว่าไปอะไรกับเขามากขึ้นเนี่ยให้น้อยลง เพราะว่ายังไงดาว เสาร์ก็คือดาวคู่ของคุณยังโคจรอยู่ในเรือนมรณะ มีอังคารกุมอยู่ มันเป็นภาวะของความผะอืดผะอม ความรู้สึกความอึดอัดนะครับ ที่มันอาจจะก่อให้เกิดในเรื่องของปัญหาได้ แต่ถ้าเรามาโฟกัสตัวเองซะ ทุกอย่างมันก็น่าจะดีทั้งสอง ดีสองเด้งเลยนะ เพราะอะไรครับ เพราะหนึ่งเราจะได้ไม่ไปกดดันกับเขา สอง เราจะได้ไม่ต้องรับรู้กับสิ่งต่างๆมากจนเกินไป เราจะได้ไม่กดดันนะครับ เราจะได้มีอิสระกับความคิดที่เป็นตัวของตัวเอง บางครั้งเนี่ย คนบางคนเนี่ย เวลาเราอยู่กับเขาเนี่ย เราจะไม่เป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าอะไรครับ เพราะเราเห็นทุกอย่าง เราก็จะแบบ โอ้ยไปใส่ใจไปจุกจิกกับเขาเยอะแยะ แต่ถ้าเราไม่เห็นเนี่ย มันจะทำให้เราสบายบางทีบางคนอาจจะฟุ้งซ่านกว่าเดิม นั่นแปลว่าคุณคิดลบคิดเยอะมากเกินนะครับ ให้เราปล่อยวางนะครับ ปล่อยวางให้เราพยายามมองอะไรให้มันเป็นแบบ ธรรมชาติอะ ให้มันเป็นไปในสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับ แล้วพยายามตัดสินใจหรือทำอะไรให้มันชัดเจนนะครับ มากขึ้น ไพ่ justice เนาะ หรือ balance สมดุลตัวเองให้มากขึ้น เพื่อให้ทุกอย่างนั้นมันค่อยๆปรับและเปลี่ยนแปลงนะครับ คุณจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆ กับสิ่งเหล่านั้นอีกครั้งหนึ่ง หกเหรียญ หกเหรียญคือคุณอาจจะได้รับโอกาสในสิ่งที่เขานั้นต้องการคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่า ไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่ราชาถือถ้วยแปลว่า เขายังมีความรู้สึกที่ยังคงต้องการคุณนะครับเนาะยังต้องการคุณยังมีความรู้สึกที่ยังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตยังอยากจะไปต่อกับเราอยู่เพียงแต่เราก็ต้องพยายามให้เวลากับโอกาสของเขาเพื่อให้เขาพิสูจน์ในบางสิ่งที่เราอาจจะกำลังอดทนและรอคอยสิ่งเหล่านั้นบางคนอาจจะเป็นคอมมิตเมนต์บางคนอาจจะเป็นงานแต่งงานการมั่นหมายสิ่งต่างๆอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับมันอาจจะต้องใช้เวลาที่ยาวนานกว่าเดิมหน่อยเพราะมรณะหมายถึงสิ่งที่มันยืดยาวและยาวนานนะครับและยิ่งเป็นคู่ครองของคุณคือดาวเสาร์ยิ่งทำให้มันทุกอย่างมันยิ่งยาวนานไปกว่าเดิมไปอีกนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เราจะบรรเทาในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ได้คือเราต้องสงบจิตสงบใจแล้วเราจะสามารถ ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาจนทำให้เรานั้นมีความสำเร็จที่ดีนะครับหรือว่ามี ชัยชนะนะครับสิ่งต่างๆที่ประสบความสำเร็จได้จากหนึ่งดาบหนึ่งดาบหมายถึงความสำเร็จหมายถึงสิ่งที่คุณนั้นได้อดทนและรอคอยนะครับหรือสิ่งที่เราได้รักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองมากพอมันจะเป็นเสน่ห์ดึงดูดทำให้เขามีความรู้สึกที่ดีแล้วอยากจะมีเราอยู่ในความสัมพันธ์ตลอดไปมันก็จะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันเพราะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเป็นคนที่ค่อนข้างดูดีมีเสน่ห์อ่อนหวานอ่อนโยนเป็นคนที่เหมือนแบบ ถ้ามีพลังบวกนี่แบบบวกมากนะครับแต่ถ้าลบก็จะดาวมากดังนั้นเนี่ยให้เราพยายามเปิดรับพลังงานในทางบวกแล้วเราจะได้รับโอกาสดีๆที่จะได้รับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณนั้นหวังเอาไว้แน่นอนนั่นเองนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้โอกาสของการต่อยอดการพัฒนายังคงมีขอให้เรามองการไกลแล้วก็พยายาม เขาเรียกว่าเหมือนกับมองโลกในแง่ดีให้มากที่สุดแล้วก็พยายามดูแลเอาใจใส่กันและกันแล้วคุณจะได้รับโอกาสสิ่งที่คุณต้องการสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ